สวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านค่ะวันนี้พบกับพลอยนะคะจะพาทุกท่านไปทำนายดวงชะตาผ่าน Oracle Card ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีต่างๆในเดือนสิงหาคมนี้ทิศทางด้านการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Oracle ทำนายกันค่ะ ค่ะ Oracle Card นะคะเปิดทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะทั้งการงานการเงินและความรักเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่การงานกันก่อนค่ะ การงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน การงานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเปราะบางมากๆนะคะพื้นฐานคุณอาจจะไม่ดีอาจจะไปเจองานที่ไม่ค่อยถนัดอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ในส่วนที่ติดขัดขัดสนนะคะทำให้การงานเนี่ยไม่ค่อยเดินนะคะซ้ำร้ายยังเกิดความวุ่นวายด้วยเกิดปัญหากับคนที่มันจุกจิกจู้จี้เจ้านายอาจจะมาจู้จี้กับคุณมีการเกี่ยงงานกันมีการโยนงานที่คุณไม่ถนัดมาให้ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคเลยนะคะจากการที่ไม่โอเคในตรงนี้ก็เริ่มที่จะมองหาสถานที่ใหม่ๆมองหางานใหม่ๆแล้วนะคะอาจจะมีการปรึกษากับบุคคลหลายๆคนหรืออาจจะไปท่องโลกของอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะดูว่าอะไรมันดีไม่ดีนะคะแต่ไพ่บอกชาวราศีตุลไว้อย่างนี้ค่ะว่า ถ้าหากคุณคิดจะเริ่มต้นใหม่หรือถ้าหากคุณมีแบบแผนที่จะใช้ที่จะปรับเปลี่ยนที่จะพลิกแพลงกลยุทธ์ให้คุณเริ่มได้เลยเพียงแต่ว่าคุณอย่าหลงละเลงและอย่าหลงตัวเองถ้าคุณยังหลงละเลงหลงตัวเองอยู่นั้นจะยิ่งทำให้การงานที่มันไม่ถนัดมันวุ่นวายซ้ำเข้าไปอีกคุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนเก่งแต่พอมาเจองานที่มันไม่ถนัดคุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดใจพอรู้สึกหงุดหงิดใจยิ่งถ้าไปเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปก็ยิ่งไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดความวุ่นวายนิ่งได้ให้นิ่งหรือมองหาหนทางใหม่ๆที่จะมาแก้ไขพลิกแพลงสถานการณ์ตรงนี้เตรียมตัวรับมือไว้ได้เลยนะคะผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเกิดความลังเลในตัวคุณแล้วว่าอ่ะงานนี้ควรจะเป็นคุณดีไหมหรือควรจะเป็นคนอื่นแทนเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีตุลช่วงนี้ยังไม่ค่อยโอเคนะคะเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนหงุดหงิดจู้จี้จุกจิกอะไรนักหนาก็ไม่รู้เดี๋ยวก็เกี่ยงงานมาเดี๋ยวก็โยนงานมานะคะตรงนี้ พยายามมองหาการพลิกแพลงใช้กลยุทธ์เพื่อ ปรับสถานการณ์ให้มันดีขึ้นค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มีคนหยิบยื่นโปรเจกต์ใหญ่ๆให้คุณจะทำให้คุณเนี่ยมีโชคด้านการเงินเข้ามานะคะพร้อมที่จะสุรุ่ยสุร่ายได้อย่างเต็มที่พร้อมที่จะใช้เงินได้อย่างเต็มที่แต่ให้ระวังนิดนึงว่าเงินนั้นมันอาจจะไม่แน่ไม่นอนและอยู่กับคุณได้ไม่นานนะคะในส่วนของตรงนี้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายมีแผนสำรองก็ให้ใช้แผนสำรองไปก่อนแต่ว่าคุณจะมีลาภลอยเข้ามานะคะมีลาภลอยมีเงินก้อนใหญ่มีคอมมิชชั่นมีโบนัสเข้ามามีเข้ามาอย่างแน่นอนแต่ระวังเรื่องของการจับจ่ายให้ดีๆค่ะอาจจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณเงินก้อนนี้นะคะเขาอาจจะดึงไปโยกไปทำให้คุณเนี่ยหันกลับมาอีกทีอ้าวหายแวบไปแล้วนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าใช้จ่ายตามใจนะคะอย่าใช้จ่ายตามใจอย่าใช้จ่ายตามอารมณ์เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันจะมีคนเนี่ยคอยเข้ามาผลาญเงินของคุณอยู่นะอาจจะเป็นคนรอบข้างคนรอบตัวหรืออาจจะเป็นอะไรที่คุณคาดไม่ถึงนะคะถ้าอยากเลี้ยงฉลองโบนัสโปรเจกต์อะไรก็เลี้ยงได้แต่อย่าเลี้ยงทุกวี่ทุกวันนะคะให้ระงับได้ระงับไว้นิดนึงพยายามใจเย็นกับการใช้เงินไว้ก่อนนะคะการเงินยังไม่นิ่งมากแต่ไม่ได้ติดขัดตึงมืออะไรมากมายยังพอมีกินมีใช้ให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างปกตินะคะเพียงแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของการ ฟุ่มเฟือยไว้อาจจะมีของต้องตาต้องใจเข้ามาใหม่ๆที่ทำให้คุณอดไม่ได้อยากจะซื้อนะคะตรงนี้ให้ระวังไว้นิดหนึ่ง เรามาดูที่ดวงความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ชาวราศีตุลนะคะคนโสดก็ไม่ได้อยากจะมีคู่เนาะคนโสดก็ยังแบบ ยังอยู่กับครอบครัวยังจะชอบที่จะอยู่กับเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือบางคนอาจจะยังมีภาระที่ทำให้ไม่สามารถที่จะมีคู่ครองได้ไม่สามารถรู้สึกว่าถ้าเราจะมีแฟนสักคนหรือมีใครสักคนเข้ามาจะยิ่งเพิ่มภาระให้เราหรือเปล่านะคะคนโสดตอนนี้ก็เลยยังคงนิ่งอยู่แต่ก็ยังมีความเตรียมพร้อมรับมืออยู่ตลอดเวลานะคะถ้าใครเข้ามาก็สามารถเอาจริงๆคนโสดเนี่ยสามารถ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้นะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมองหาใครสักคนคุณก็ยังคงมองหาได้นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือภาระในตัวคุณอาจจะมากเกินไปอาจจะสร้างความปวดหัวให้คุณมากกว่าที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนรักคนมีคู่ระวังเรื่องของการมีปากเสียงค่ะให้ระวังเรื่องกับการมีปากเสียงนิดนึงเพราะว่าคุณเนี่ยชอบเอาตัวเองเป็นใหญ่เนาะพอเวลามีปากเสียงขึ้นมาคุณไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยแล้วก็จะสาด คำพูดแรงๆใส่กันไปให้ได้ฉันต้องถูกเท่านั้นฉันถูกเสมอเธอต้องยอมรับในตัวฉันเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลใจเย็นๆนิดนึงในเดือนสิงหาคมนะคะ อย่าเอะอะบอกเลิกด้วยเพราะว่าคุณเนี่ยเหมือนมีความเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาด้วยความยึดมั่นถือมั่นในตัวคุณเองมีปัญหาปุ๊บเลิกกันเลยสิเลิกกันเลยไหมล่ะฉันหาคนอื่นแทนเธอได้อยู่แล้วนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่คู่ควรและดีพร้อมอยู่แล้วอยากให้คุณใจเย็นๆกันก่อนนะคะมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่อย่ายึดมั่นตัวเองเป็นใหญ่นะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ ภาพรวมของชาวราศีตุลนะคะ โดยมากจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเงินปฏิเสธใครไม่เก่งหรือเรื่องของความรัก ใช้อารมณ์เป็นหลักเนี่ย ระวังจะพังพินาศได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลระวังให้ พยายามอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปค่ะ